วันนี้แม่ก็ หยุดทำขนมครึ่งวันนะคะ ไปได้ครึ่งวันแล้วก็ เกิดอาการมีผื่นขึ้นที่ตัวนะคะ ถามว่าคันไหมมันก็ยุบยิบยุบยิบนะคะ แล้วก็ มาล้างบ้านตรงนี้นะคะ พ่อก็ช่วยแม่ล้างบ้านด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยก็เลยมานั่งรอ นั่งรอพิไลพรนะคะ เดี๋ยวพิไลพรจะต้องมากินข้าว พิไลพรเนี่ย จะมากินข้าวตรงนี้นะคะ ทุกวัน แต่ว่าพิไลพรเนี่ยเขาไม่ใช่แมวนะคะ เรากำลังนั่งรอเขาอยู่ เดี๋ยวแม่จะนั่งรอว่าพิไลพรจะเข้ามาไหมนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะดูพร้อมๆแม่ว่าพิไลพรคืออะไรนะคะ เธอชื่อพิไลพรนะคะ เธอเป็นเพื่อนแม่ค่ะ เธอชื่อพิไลพร เดี๋ยวเธอจะมา แม่ก็นั่งรอนี่นะคะ แม่นั่งอยู่ตรงนี้ มันมีม้าหินอยู่ตรงนี้ แม่ก็จะนั่งเล่น แล้วก็จะมี บรรดาแมวจรมากินข้าวอย่างที่แม่บอกแม่ก็จะแอบข้าววางไว้ตรงนั้น นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าพิไลพรจะมาไหม มาแล้วค่ะ แม่เห็นละ แม่เห็นพิไลพรละ แต่ทุกคนยังไม่เห็น เดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งนะคะ ว่าพิไลพรจะเดินมาไหม พิไลพรกำลังมาแล้วนะคะ พิไลพรเล่นน้ำอยู่ค่ะ พิไลพรกลัวพ่อนะคะ ถ้าพ่อถ้าพ่อไม่อยู่ตรงนี้เนี่ย พิไลพรจะเดินมาหาแม่ พิไลพรกลัวพ่อ เดี๋ยวต้องให้พ่อไปก่อนนะคะ พ่อฉีดน้ำมาแล้วค่ะพิไลพรเห็นไหมคะ พิไลพรกลัวพ่อค่ะ พิไลพรเห็นพ่ออยู่ พิไลพรไม่กล้ามา ทุกคนเห็นพิไลพรหรือยังคะ พิไลพร พ่อเขา <coughs> พ่อเขาไม่ชอบพิไลพรนะคะ เพราะว่าพิไลพรอึ อึเต็มรถเลย พ่อเขาเลยไม่ชอบพิไลพร พิไลพรไม่ได้มาตัวเดียวนะ พิไลพรจะพาเพื่อนมาอีก แต่ว่าพิไลพรเขาค่อนข้างสนิทกับแม่ พิไลพรเข้าบ้านก่อนเร็ว <coughs> พ่อไม่อยู่แล้วเร็ว ข้าวอยู่ตรงนี้พิไลพร เขารู้ว่าพ่ออยู่ เขาจะทะเลาะกับพ่อเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ เขาจะทะเลาะกันสองคนเนี่ย พ่อเขารู้ว่าพิไลพรอ่ะ จะต้องมาอึ พ่อเขาไม่ชอบพิไลพร แต่เขาไม่กล้าทำอะไร เพราะว่าแม่เลี้ยงพิไลพรอยู่ พิไลพรอยู่ตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวพิไลพรก็มา คลิปนี้เป็นคลิปขำๆไม่เห็นพิไลพรก็แล้วกันนะคะ ให้เห็นเด็กๆอีกสักหน่อยหนึ่ง อูจีอุถังนะคะ ลายวัวคืออุถังนะคะ แล้วก็ ออมทรัพย์ สุภลักษณ์นะคะ เสียงพ่อฉีดน้ำเนาะ เห็นผ้าใบเก่าๆไหมคะ เอาไว้บังฝนนะคะ เพราะว่าลูกเป็นหวัด ฝนลงเอาไว้บังฝน แต่ว่าแม่มีหลังคานะคะ ถ้าฝนไม่สาดก็ไม่เป็นไร แต่ว่าละอองฝนมันจะสาดในบ้านนะคะ โอ้ คลิปนี้ให้เห็นแค่พิลัยภรณ์ก่อนนะคะ เพราะว่าพ่ออยู่มาตรงนู้นละ ไปนู่น เขาจะวนเวียนอยู่เงี้ยค่ะ เพื่อที่จะเข้าบ้าน แต่ว่าพ่ออยู่ไงคะ พอพ่ออยู่เขาจะไม่เข้าบ้าน พอพ่อไปปุ๊บเดี๋ยวเขาจะเดินมาละ เขาไปไหนไม่ไกลหรอกค่ะพิลัยภรณ์